มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผมมื้อนี้ มีแต่แนวแซ่บๆผัดกะหล่ำครับผม นี่ครับของแซ่บ ซื้อมาจากตลาด แอปอ่องหมูจ้าคนอื่นยังหรอกครับผมแต่ว่ามันเป็นสมองหมูนะครับเนาะ แต่ว่าแซ่บครับผม อาหารทางเหนือเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งครับผมบ่เคยกิน แจ่วขมครับผมนี่ลาบแดงเหลือแต่เมื่อวานครับผม บ่แดงแล้วตอนนี้ดำแล้ว <laughs> กับข้าวบ้านๆครับผม ยำปลากระป๋องครับผม วันนี้กินเจนะครับช่วงนี้ มา อันนี้เหมือนเดิมครับผม ตีนควายครับผมต้มเปื่อยโอ้ยสี่ตีนพี่น้อง กินเป็น2-3 อาทิตย์แล้วก็บ่เบิดอยู่ กินคนเดียวครับผม แล้วก็จบเพี้ยของผมครับ ลาบเรือมาบ้านพี่น้อง ลาบขมยังแซ่บอยู่ ครับครับ ยังแซ่บหมกสมองหมูท่าน อาหารทางเหนือนะครับลองชิมเบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง แซ่บหอมมัน เดี๋ยวกินใบตอง แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ ลอง <coughs> ปลาจอมครับปลาจอม ทางพิโลกเขาเอิ้นปลาจ่อมครับผม บ้านเฮาบ่แม่นสมปลาน้อยบ่ หรือคนละอย่างกันน้อพี่น้อง ครับ โอ้แซ่บเด้อพี่น้อง กับข้าวเหลือๆบ้านๆแหนมหมูเอาไป กินตอนเที่ยงขายของขายยำ กินได้เครื่องก้อนครับผมบ่เบิด กัดบักพริกเม็ดเนี่ย กระเทียม แซ่บครับพี่น้อง ผักกระถิน ยำปลากระป๋อง นี่ครับแนวแซ่บ แอปสมองหมูครับผมเขาเอิ้นว่าแอปอ่องเอียงนี่แหละ ห่อละ25 บาทบ่แพงเลยพี่น้องอยู่ตลาดรวมใจพิโลกครับผม โอ้มันแซ่บเลยครับมันมีความมัน เคยเห็นแต่ ในทีวีในหยังเนาะครับเนาะ เนี่ยเคยกินครั้งแรกครับผมแต่ว่าแซ่บครับผม ขนาดลุงเอกเป็นคนอีสานครับแต่ว่าลุงเอกบ่เคยกินเมนูนี้แซ่บดี มัน หอมใบตองพอดี หมักหลายกระถิน ต้มเปื่อยตีนควายครับผม กินบ่เบิดจักเทื่อพี่น้อง สี่ตีน กินผู้เดียวแหม แซ่บดี กรุบๆ ก็สองชิ้น <laughs> โอ้ย เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง กินบ่ค่อยเก่งนะครับเด้อเผ็ดเนี่ย นี่ครับ ลาบขม เหลือแต่เมื่อคืนนี่แหละ กินบ่เบิดแช่ตู้เย็นไว้ ครับ ต้มเปื่อยตีนควายครับผม แซ่บดีนะพี่น้อง กรุบๆ มีแต่เอ็นแก้ว กินบ่สุภาพอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ เนี่ยกินบ่ค่อยเก่งก็บ่ค่อยถ่ายคลิปกินครับผม อันนี้แซ่บครับผม หมกสมองหมู แซ่บหลาย ห่อหมกละ 25 บาท บ่แพงหรอก แต่ว่าแซ่บแฮง มีความมัน ความหอม แซ่บดี เบิดแล้วพี่น้อง กับข้าวบ้านๆ นะครับเด้อ บ่ได้หรูหราอิหยัง โอ้ย อันนี้แฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย หมกสมองหมู มีความมันครับ ยำปลากระป๋อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันอิ่มหรอกครับผม กินให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับผม กินบ่เก่งเนาะครับเนาะ หมกสมองหมูครับผม แอ๊บอ่องหมูว่าซั่น แจ่วเพี้ยแจ่วขม ลาบเนื้อเหลือแต่เมื่อคืน ผัดกะหล่ำครับผม ปลาจ่อมครับ ปลาจ่อมกับส้มปลาน้อยนี่คือกันบ่น้อพี่น้อง บ่เข้าใจ ยำปลากระป๋อง ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรง คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงเเอ็กพาแซ่บด้วยนะครับ กับข้าวบ้านๆ ครับผม ขอบพระคุณมากครับ